สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกันเช้าวันใหม่ในช่องลูกปอยชาแนลนะคะ วันนี้ไปดูกันค่ะ ผักกาดป้าต้อยค่ะ ทานได้แล้วนะคะ เก็บทานได้ทุกวัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าป้าต้อยทำอะไรนะคะ ไปหาป้าต้อยกันค่ะ เอาน้ำเข้านาค่ะ เตรียมทำนาละค่ะ ข้าวโพดป้าต้อยขึ้นแล้วค่ะ ยางนาเราเริ่มกลับมางามแล้วนะคะ หลังจากที่โดนน้ำท่วมไปตอนหน้าฝน นนทรี ถั่วพู ถั่วลิสง ถั่วฝักยาว ถั่วและเราไม่ขึ้นนะคะ เม็ดน่าจะเก่าแล้ว เราซื้อมานานแล้ว น้ำเต็มนาเลยค่ะ ป้าต้อย ป้าต้อยทำอะไรจ๊ะ นี่ พวนข้าวโพดค่ะ
ตับดิน
สับดิน
ดิน ดินแน่น ดินแน่น ไม่มีไนโตรเจน <laughs> ดูสิแม่สับแล้วข้าวโพดโตเลยเห็นไหม
อืม งามเลยเนาะ
ดินมันแน่นเกินไป เพราะเราไม่ได้ทำอะไรเลยไง
มันต้องพรวนก่อนปลูกใช่ไหม
<laughs> ต้องพรวนก่อน ต้องถากหญ้าก่อนแล้วก็พรวน ทำดินให้ดีก่อน
นี่ก็งามแล้วนะข้าวโพด
งามแล้ว มันได้รับออกซิเจน ดินมันแน่น
เริ่มโตไว
ตรงไหนที่แม่สับไว้ มั่งแล้วนะดินร่วนแล้วแค่ไม่กี่วันก็ร่วนแล้ว รากหญ้ามันเยอะก็เราไม่ได้ทำอะไรตั้ง กี่ปีแล้ว <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ปลูกอะไรก็งามดีจัง เนี่ยเหลืองถากๆแล้วก็สับแล้วก็ปลูก
นี่ดาวกระจายนี่ยังอยู่เนี่ย
เออ ดินมันแน่นแม่กลัวแล้ว
ผักแม่โตยัง
ไหนอันนู้นเนี่ยเหรอ
นู่นน่ะ
เอ้ยมันดีขึ้น
ก็ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นแม่ก็เลยไปพรวน ดินมันเปียกเหนียวแน่นรากไปเดินไม่ได้
โอ้โห ขนาดอันนิ้วบี้ยังได้เลย
เปิดน้ำทิ้งใส่ถังไว้ป่ะ
ใส่ถังไว้
เออ เดี๋ยวพอพรุ่งนี้เช้าเราก็ตักรดเอา ก็เปิด เดี๋ยวค่อยเอารากเอาไปใส่ถังหน้าบ้านเอาไว้รด มอนตอนเช้า
ดินดีผักงาม นี่ผักบุ้งทำไมมันเป็นสีแดงอะแม่ ฮะ
แม่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันยืดออกมามันจะเป็นผักบุ้งอะไร
มันอาจจะปนกันปะ ปนกัน มัน มันของเดิมอะของที่เนี่ย
ของที่อยู่ที่ดิน
ของดินอะ กับของแม่หวานเนี่ย มีทั้งแดงทั้งเขียว ฝั่งนู้นฟักทองกับแฟงใช่ป่ะแม่
อืม ก่อน ฟักทองมันก็พอดูได้แล้วล่ะจากแปลง ดูมะเขือเทศพลอยมันโต
ใช่ แม่นี่แตงโมไง อันนี้อะไรนะฟักทอง ฟักทองป้าต้อยเริ่มโตแล้วค่ะ เริ่มงามงาม ฟักทอง ฟักทอง และอันนี้ แล้วก็ย้ายมะเขือเทศมาปลูก นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศที่อยู่ในกระถางเยอะๆนะคะ แบ่งมาปลูก เป็นค่ะ ไม่ตาย สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ